นะครับเฮียฮังด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังศิลปิน เหล่าบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับหลายๆคนแล้วก็ว่าจะเป็นทางด้านวงการหมอลำกำลังเดินทางมานะครับขอบคุณไปยังพี่น้องไม้เมืองชุมแพ แล้วก็นะครับศิลปินหลายๆคนแล้วก็ลุงป้านาอา พี่น้องตระกูลนวงศาตระกูลศรีแห่งโคตรแล้วก็พี่น้องญาติมิตร บริวาร เครือญาตินะครับทุกหมู่ นะครับหลายคนโอ้ยบ่เคยเห็นบ่พ่อกันโดน อยู่ตั้งซุ่มแพ มาจากขอนแก่นอุบลอุดรโคราช นะครับขออภัยสลับข้าวน้ำซ้ำป่าเด้อบ่พ่อกันกินเนี่ยตอนละบ่เพียงพ่อเนี่ยงานนี้ลุงโจกับขออภัยหลายๆนะครับ เดี๋ยว นะครับแขกกำลังมาเรื่อยๆเพราะว่าบ่มีพนักงานมีแต่ลูกหลานเสิร์ฟกันเอง อาหารอาจสิบ่อุดมสมบูรณ์แน่กะขออภัยอีหลี นะครับสำคัญก็คือหัวใจจริงที่เรามาร่วมงาน นะครับความหักความแพงความคิดฮอด ทุกขาความหักแหละครับที่มอบให้บ้านสาวน้อยมอบให้แม่สุภาพนะครับบ่ว่าสิเป็นป้าอำนาจจีนลำพันธ์ ท่านนาคมานาชัย แล้วก็นะฮะ
ตอนนี้น้องอุ๋งอิงก็พักผ่อนอยู่ในบ้านนะครับ
เจ พรพิรดี
อยู่ในบ้านข้างหลังกล้องนี่นะครับ
แล้วก็นุ่มโจกับซอนุชแล้วก็
จะเป็นบ้านพัก
นะครับอาคมนาวงศา
ครับ เดี๋ยวผมจะแพนไปให้ดูแป๊บเดียวนะครับ
ช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆก็สิมีรถแห่
อ๋อครับ ขออนุญาตไม่เพนเข้าไปครับเพราะเป็นภายในบ้านก็จะเป็น ที่
นะครับ
ส่วนบุคคลนะครับ
มาร่วม นะครับร่วมบุญร่วมงานขอบพระคุณหลายๆรถแห่20
น้องพักผ่อนอยู่ในบ้านนะครับ
คัน นะครับ
อยู่ตรงโต๊ะ
ผู้ใดมาฮอดแล้วนะครับจะกินข้าวกินน้ำ ขอบคุณป้าป้าเด้อเดินทางมาจากกรุงเทพมาจากกทม มาจากต่างจังหวัดนะครับถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อร่วมญาติอีกครั้ง ขอบคุณสลับนะครับซ่องทุกซ่อง ที่พี่น้องมาร่วมบุญมาร่วมงานหลายคนก็ร่วมทำบุญทางออนไลน์ นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาเกื้อกูล ไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันไปพูดกินปลามาพี่กินเขาเนาะนะครับงานเจ้างานคอย ที่เพิ่นที่โต เกื้อกูลนุนคำกันนะครับพี่ๆน้องๆเฮา
กำหนดการครับคือหมายถึงว่าพระสิถวายภัตตาหารเพล แล้วก็สิมีพระพุทธเจ้า มาเทศน์สามสมาสแล้วก็15 นาฬิกาก็สิมีแห่
อีกจักน้อยนะครับก็จะได้ฟังเทศน์ฟังธรรม คุณยายอยู่ท่าใดกับมาเนอ มานั่งอยู่ในเต็นท์นี่ละบัดนี้ บุญบ้านเฮา พี่น้อง เป็นธรรมเนียมเนาะ เพิ่นฝากซองมาบ่ได้มากก็ห่อให้เพิ่น บางคนผมก็แจกซองบ่ทั่วถึงครับลางเทื่อก็อาย
ผมอยากได้ใส่
ก็ถือว่าเรียนเชิญพี่น้องผู้ใดเบิ่งอยู่ในไลฟ์สดนี่ก็แล้วกันเนาะบ่ทั่วถึงเพราะว่าญาติมิตรพี่น้อง เพื่อนฝูงหลายลางเทื่อแจกซองบ่ทั่วถึงก็ได้ยินอยู่เสียงลุงโจเว้าอยู่นี่ก็เบิ่งอยู่ในออนไลน์อยู่ก็ถือว่าเรียนเชิญก็แล้วกันนะครับลุงป้านาอาเฮาสุขุสุคน เพราะว่างานใหญ่ไหลมาหันกับปิดฤดูกาล แล้วมือแรงก็สิมวนต่อ มือแรงก็สินาห้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งเพชรลำเพลินสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับซุ่มฟรีมือแรงนี่อยู่บอกปิดฤดูกาลครับข้างสนามกีฬากลาง รวมไปถึงมือแรงนะครับมีการถ่ายละคร เรื่องสงครามหมอลำนะครับ
นักแสดงนำคือ
มือแรงตายอรไทยกับมาเด้อบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงครับ พี่โอ๊ตบุตรรัตน์บุตรพรม นำทีมดารา ตายอรไทยเข้าทิพย์ธิดาดินมือแรงไปเมืองกันเอาปูมาแล้วพอมาแล้วนะครับผู้สนชัยสมบูรณ์ นี่แหละผู้เห็ดค่ายอ้อได้นี่ผู้เห็ดค่ายอ้อให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่เห็นบ่แมนบ่มีบ่เสือกะยะขวมยะไก่ค่ายอ้อนี่แหละครับ17 กรกฎาคมนี้นับถอยหลังอีกบ่กี่มือเลยนี่รอบสื่อมวลชนนี่กันวันที่15เนี่ยนับถอยหลังอีก10 มือเท่านั้นครับอีก10 วันเท่านั้นก็จะฉายโอ้ซ้อเกษตรวิสัยเพื่อนฝูงก็มา โอ้ทนธนันทรน่ะเห็นบ่ ผู้สั่งบักกี้เหลินตัวนี้เจ้าของลำค่าย นะครับเอานางคุณเลย นั่งข้างคุณทีมงานเราหาข้าวสู้มันกินขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยนักเรียนนุ่มจูอยากย่างเสิร์ฟทุกโต๊ะพุ่นละ ขออภัยดีๆนะครับ อันทีมไรบาผู้ไทยเด้ออันฟังพุ่นครับอันทีมไรของอันเพชรลำเพื่อนนั่นนะครับกินข้าวกินน้ำเลยเด้อเดี๋ยวแม่ครัวกำลังหาไปเมืองแย่งกันพี่น้องมาหลายมาบึมบึมมาเดียวกันสิขาดทุกบกพร่องแน่แต่ขออภัยอีหลี นะครับ พอพนักงานเสิร์ฟกับบ่ได้จ้างผู้ใดมีแต่อันลุงป้านาอาเฮา เอื้อยอ้าย อยากร่วมบุญอยากร่วมบุญน้ำกัน เมื่อแรกก็มีการไล่สดด้วยนะครับเมื่อแรกก็มีไล่สดนะครับ เย็นนี้ก็มีการไล่สดนะครับ
ได้ยินข่าว
ให้พี่น้องส้มที่ทั่วโลกน้ำกัน
ได้ยินข่าวว่ามีกองยาวนำแม่นบ่
มีกองเงาพร้อมอยู่ในขบวนแห่นั่น
คือเสียร่างกายกองยาว
ครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องอวดมาทางออนไลน์เด้อหลายๆคนนะครับเดี๋ยวสิไลอีกจักรอบก่อน อีหลาอุ้งอิงก็มาจะเศร้าผุดว่าเพิ่นมานะพอจากต้นเดือนนี้เพราะว่าคิวโปรโมทภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อนะครับจากวันที่1วันที่31นี่เหมาให้ค่ายอ้อเบิดเดือนเลยไปโปรโมทไปโลดโชว์มองหันมองนี้นะครับเมื่อวานนี่ก็อยู่ เมื่อก่อนกับมหาวิทยาลัย นะครับทีมงานนักแสดงคายอ้อผู้ปะนิสิตนักศึกษาวันที่1อยู่ที่มมสมหาวิทยาลัยมหาสารคามวันที่2เมื่อวานนี้ก็2โรงเรียนนะครับเล่นอยู่โรงเรียนผดุงนารี โอ้วันที่3เนาะวันที่2มาหันไปอันห้องเพียงให้อยู่เรือนจำ นะครับ ไปลองเพลงอยู่เรือนจำขอนแก่นกับท่านทสถานร่วมแล้วกับ5,000 คนพุ่นละ